สวัสดีครับวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับจะพามาชมตัว Honda Civic FD นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะครับรัดด้วยยางสองสองห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับ ล้อจะเป็นตัวล้อแท้ Cosmic นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทรงคันนี้รอบคันก่อนนะครับ คันนี้ใส่เครื่องเสียงมาแล้วนะครับข้างหลังมันจะเตี้ยกว่าข้างหน้านะครับ เดี๋ยวลองดูทรงรอบคันไปก่อนแล้วกันนะครับ สวยมากๆเลยนะ ล้อจะเป็นสเปคขอบสิบแปดนิ้วกว้างเก้าออฟสามสิบห้านะครับ มิติมันก็จะล้นนิดนึงแต่เราต้องใส่ยางให้มันดึงสวยๆนะครับ ข้างหน้านะครับทรงจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมเอานิ้วมือเนี่ยลองสอดเข้าไปดูนะครับว่าเตี้ยประมาณไหนนะครับ คันนี้เดิมๆนะไม่ได้โหลดเลยนะครับแต่รถมันหนักเครื่องเสียงนะครับ สองนิ้วมือนะครับ ข้างหลังน่าจะสอดไม่ได้เพราะว่าเครื่องเสียงหนักมากนะครับ เอาจริงๆก็นิ้วเดียวนะครับ นิ้วเดียวเลยนะครับ ข้างหลังทรงก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้หนักเครื่องเสียงเลยนะครับพี่ โช้คเดิมนะครับทุกอย่าง standard เดิมหมดเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมให้ดูรอบคันก่อน ล้อยางชุดนี้ ล้ออยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับจนถึง สองหมื่นแปดพัน แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ส่วนยางนะครับจะอยู่ที่ชุดหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นยางไทยนะครับ โอเคไปดูล้อใกล้ๆดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้ Cosmic นะครับเป็นรุ่น ซี อาร์ นะครับ สเปค ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับเป็นล้อหกก้านนะขอบเงาเกาะริมแดงดำริมสีแดงข้างในนะครับ มีความหนาหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ฝาก็จะมีฝากลางให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี อาร์ นะ ขอบจะมีมิติล้นออกมานะครับ เป็นสเต็ปหนึ่งชั้นประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ก้านก็จะยกระดับหนึ่งนะครับ ยกไม่ค่อยมาก แต่ก็ยกนิดนึงนะครับ ให้เห็นมิตินิดนึงนะครับ จะมี ซี เอ็น ซี ก้านทั้งทั้งตัวเลยนะครับ เห็นไหม สวยมากๆนะ ส่วนตรงขอบจะเป็นขอบสเต็ปสองชั้นนะครับ หนึ่ง สอง มีชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้สามารถติดสติกเกอร์เล่นๆ ตามสไตล์ลูกค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้จะรัดด้วยยางไทยกู๊ดไลท์นะครับ นี่ เป็นเบอร์สองสอง สองสองห้ามองไม่เห็นใช่ไหมสองสองห้าสี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นสองสองห้าสี่สิบ ตัวนี้สเปคล้อนะครับ จะเป็นขอบสิบแปดนิ้วกว้างเก้านะครับ ออฟสามสิบห้า เป็นออฟสเปครถเก๋งนะครับ รูจะตรงรุ่นเลย Camry Toyota ซี อาร์ H H R C อะไรเนี่ยแหละ ซี อาร์ วี อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ โอเค สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวรถเนาะ โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อ แนวนี้สไตล์แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้ Cosmic นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน จนถึง สองหมื่นแปดพัน บาท แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ส่วนยางจะอยู่เส้นหนึ่ง สามพัน บาทนะครับ เป็นยางไทยกู๊ดไลท์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อขอบสิบแปดนิ้วห้ารูอยู่ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ล้อไม่ล้นนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือล้นอ่ะมันล้นนิดเดียวนะครับ สเปคนี้ โอเค สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปดูรูปท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ